ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภาพนี้ชัดเจน เปิดภาพเจ้าของมือปริศนา เปิดช็อตเด็ด ใครจับมือเบลล่า แฟนๆสงสัย มือแบบนี้ใช่แน่ๆ หลังจากที่โสดในรอบ 9 ปีสำหรับนางเอกสาวคนสวยมากความสามารถเบลล่ารานี แฟนๆก็ต่างจับตามองว่าเธอจะมีอะไรเคลื่อนไหว มีหนุ่มคนใหม่มาดามใจหรือไม่ และล่าสุดก็มีภาพจับมือปริศนาออกมาให้สงสัย แต่พอเห็นภาพเบื้องหลังแล้วถึงกับฮาลั่น ก่อนหน้านี้เบลล่ารานีก็ถูกจับตามองกับกองทัพพีคว่าทั้งคู่ได้ไปทำบุญที่วัดด้วยกันหรือเปล่า ซึ่งทางด้านคนใกล้ชิดได้ออกมาตอบข้อสงสัยนี้แล้วว่าพีคไปทำบุญกับคุณพ่อ คุณแม่คนละวัดเลย พีคไปเขาใหญ่กับพ่อและแม่และทีมละคร ค้างคืนหนึ่งแล้วก็กลับเลย เมื่อวานเข้าพรรษาก็ลงรูปไหว้พระ พร้อมกับยืนยันอีกว่าไม่ใช่วัดเดียวกัน ลองเอารูปไปเปรียบเทียบกันได้ ล่าสุดได้มีภาพที่มีมือปริศนาจับแขนเบลล่ารานี ซึ่งภาพดังกล่าวทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าเป็นคนโพสต์ ซึ่งเป็นภาพน่ารักน่ารักพร้อมกับแคปชั่นว่า ยิ้ม ค่อยๆ แค่เธอยิ้ม ค่อยๆ หัวใจก็ลอยไปแสนไกล #พลอยกับเบล #พลอย and เบล #เบลล่ารานี #เบลล่าแคมเปญ ต่อมาได้มีผู้ใช้อินสตาแกรม account ที่ชื่อว่า หง PYN ได้โพสต์ภาพเบื้องหลังสุดฮาที่กว่าจะได้ภาพสวยๆ ให้แฟนๆได้ชม พร้อมกับแคปชั่นว่า รูปไม่เท่าไหร่ แต่คลิปเบื้องหลังนั้น 555 ขอบคุณภาพและข้อมูลจากพลอยแอนเบล ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไวรัลฟีดโปร ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ